สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Greatmusic นะครับ วันนี้จะมาจัดโปรลดล้างสต็อกนะครับ ตัวนี้นะครับกับแบรนด์มาตินลีนะครับมาตินลี40 นิ้วนะครับ นี่ตรง cutaway นะครับ ตัวนี้ปกติขายอยู่ 1,990 บาทนะครับ ตัวนี้จะมาจัดโปรนะครับพอดีมันมี ตำหนินิดหน่อยนะครับเนี่ย เป็นคราบกาวนิดหน่อยนะครับ คราบกาวนิดนึงนะครับ ตัวนี้ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวจะจัดโปรให้นะลดราคาโปรโมชั่นพิเศษ ปกติ 1,990 บาท ตอนนี้ก็ มาจัดโปรนะครับ เหลือเพียง เอาไป 1,290 บาทนะครับ นะลดล้างสต็อกกันไปเลย 1,290 บาทนะครับ ตำหนิหน่อยเดียวนะครับตำหนินิดเดียวเป็นคราบกาวนิดเดียวนะครับ ตัวนี้นะแล้วก็ยังมีกระเป๋าให้ด้วยนะครับ แถมกระเป๋าให้ด้วยนะครับ นะแถมกระเป๋าให้ด้วย มีกระเป๋าให้ด้วย นะครับใครรับนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับลองฟังเสียงนะ เสียงดีมากครับเสียงดีมาก นะ ท่านใดสนใจรับนะครับก็ติดต่อมาเลยนะ Greatmusic โลตัสอยุธยา รุ่นนี้มีอยู่ตัวเดียวนะครับ มีตัวเดียวนะจัดโปรลดล้างสต็อกนะครับ จาก 1,990 เหลือเพียง 1,290 บาทนะครับพร้อมฟรีกระเป๋านะครับ ฟรีกระเป๋าแล้วก็มีประแจขันคอให้ด้วยแล้วก็มี pick ให้ด้วยครับ ครับผมสวัสดีครับ